เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง ยังไงก็ ขอบพระคุณ เอฟ ซี อย่างสูงนะครับ ที่หลายท่านส่งเหรียญเข้ามาจำหน่าย ซื้อขายกันบ้าง ปฏิเสธกันไปก็มีนะครับ แล้วก็วันนี้ วันนี้นะครับน่าจะมีเหรียญเข้ามา ถ้าเกิดเข้ามาแล้ว เดี๋ยวครูโด่งก็จะนำเหรียญนั้นเข้ามาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ ก็กำหนดวันนี้ก็จะมาอยู่ประมาณ สองถึงสาม เจ้า แล้วก็วัน น่าจะวันพรุ่งนี้สิ ก็จะมาอีก สองสาม เจ้า เดี๋ยวก่อนที่ ถ้าเกิดมาถึงเดี๋ยวครูโด่งจะนำเหรียญ มาแกะกล่องให้ดูนะครับ เพื่อเป็นการันตีให้เพื่อนๆพี่น้องได้ทราบกันว่าเออเฮ้ย เหรียญที่เราประกาศรับซื้อเราก็รับซื้อจริงๆ ในคลิปนี้ อี พี นี้นะครับครูโด่งก็จะนำเหรียญที่ครูโด่งซื้อมามาให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้เห็นกันนะครับ ว่าเออเฮ้ยเหรียญแบบนี้มีราคานะครับ แล้วก็หลายๆคนหลายๆท่านก็ยังไม่รู้ ใครมีกระปุกออมสินนะครับ เข้ามาตรวจสอบเลยแล้วก็เจอได้แบบง่ายๆด้วย เหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงวันนี้เป็นเหรียญปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นี่ครับผมเหรียญปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เหรียญนี้ก็ มีความพิเศษนะครับ คืออยากให้ดูตรงจุดนี้ นี่ครับผม จุดนี้ก็จะเป็นเนื้อเกิน เห็นไหม เนื้อเกินแบบนี้ถามว่ามีราคาไหม มีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้การซื้อขายน้อยลง ต้องยอมรับนะครับ น้อยลงเมื่อก่อนครูโด่งก็เจอก็ซื้อ เจอก็ซื้อนะครับ เหรียญละ ห้าสิบบาทบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าปัจจุบันนี้ครูโด่งได้มา ถ้าพูดจริงๆก็คือเป็นร้อยเหรียญนะ แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ได้รับซื้อนะครับ เพราะว่าเรามีเยอะมากๆเลยแล้ว หลายๆปีเป็นปีพศที่ซ้ำๆกัน ทีนี้มาพูดถึงเหรียญที่ครูโด่งใช้คำว่า ถ้าใครมีแบบนี้ก็ติดต่อมาได้นะครับ เหรียญที่ครูโด่งมาพูดถึงก็คือปี สองพันห้าร้อย สามสิบสอง เดี๋ยวลองดูนะครับ เหรียญปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ใครมีกระปุกออมสินตรวจสอบดูเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนี่ เห็นไหม เห็นอย่างเด่นชัดเลยใช่ไหมครับเนี่ย อันนี้เป็นปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง อันนี้ก็ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง แล้วดูจุดเนี้ย จุดนี้เหมือนกับ ตรงนี้จะหายไปขุดไปนะครับ เหรียญลักษณะนี้ เป็นเหรียญ off center นะครับ เนี่ยเหรียญแบบนี้เป็น off center ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เจอเยอะ แล้วหลายคนก็ไม่รู้ด้วยว่าแบบนี้มีราคา ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวมาลองดูด้านหน้า นี่ก็เป็นด้านหน้านะครับ เห็นไหม และนี่ก็เป็นด้านหน้า เห็นไหมครับ นี่ นี่ครับผม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เหรียญนี้ที่ครูโด่งซื้อมาก็ตอนนั้นก็ซื้อมา สามสิบ บาทนะครับ แต่ว่าตอนที่เราซื้อมาเราก็ซื้อมา สิบ เหรียญน่ะ เขามีหลายๆแบบเนาะ อันนี้ก็ซื้อมา สามสิบ บาท ส่วนอันนี้ตอนที่ได้มาก็ซื้อมา แปดร้อย บาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญ Mint Error หรือว่า Error Coin ของแท้ เนี่ย อันนี้ซื้อมา แปดร้อย นะครับ ตอนนี้ราคาลดลงมาก็ต้องยอมรับนะครับ ว่าราคาลดลงมาจริงๆ เหรียญนี้ เหรียญ เนื้อเกินมีเรือ ครูโด่งขออนุญาตยังไม่รับนะครับ ยังไม่รับ แต่เหรียญไส้แตกตอนนี้ครูโด่งรับซื้ออยู่ที่ สามร้อย บาท สามร้อย บาทนะครับ ลองลองดูนะครับ อันนี้ยังไม่รับซื้อนะครับ เหรียญเนื้อเกินมีเรือเนื้อเกินยังไม่รับนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเหรียญไส้แตกครูโด่งยังรับซื้ออยู่นะครับ ตอนนี้ราคาในตลาดก็ลงมาเยอะ ครูโด่งก็รับซื้ออยู่ที่ สามร้อย บาทต่อหนึ่งเหรียญ ลองลองดูนะครับ ถ้าเกิดใครมีก็สามารถติดต่อมา ที่ครูโด่งได้นะครับ เดี๋ยว จะทิ้งข้อมูลเอาไว้ให้ด้านหลังอีกทีหนึ่ง ลองลองดูนะครับ คลิปนี้ อี พี นี้มีสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่งคอยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게.